งั้นนี่ก็ตาสุดท้ายแล้วมั้ง
เฮ้ยไก่ที่ไหน
Defend our sector. They must pay for this assault.
ใช่
เห็นไก่อ่ะ
Monster X Monster
ไม่ได้ยินเสียงไก่อ่ะ เฮ้ยมันเกิดใกล้จังอ่ะ ว่า
เฮ้ยมันขึ้นหอคอยมันมองซ้ายแล้วนะคุณ
เอ้ย
มันขึ้นบ้านขึ้นบ้านหอคอย
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ยกูโดนใครยิงอ่ะ ชอบเข้า
The enemy is attacking objective
เกม
โอ้
Alpha.
จอด จัดเลย
ทำบอร์เดอร์เลย ชอบ
Let's make it quick!
ทีมไม่มีหมอเว้ยฮะทีมเลยเยอะเลย
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
โอ้ยอะไรมันยิงมั่วซั่วจัดเลย เกมเลยว่าบอกโอ้คิวเดียวเกมเล่นเป็นปะเนี่ย
ซ้ายบุกเยอะซ้ายบุกเยอะ ซ้ายบุกเยอะซ้ายบุกเยอะ
โอเคซ้ายคือทางไหนวะ
ทางมึงอะ ทางทางเกมล้มอะ
โอเคโอเคไก่เอ๊ะ โอเคไก่ล้มอยู่
เราให้เลยไหมโอ้โหไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ
โอ้โห
ที่รถเล่นน้ำใน
ไทม์ของจริงแม่งเป็นมากเลยอะ
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
ซัดกัน
ซ้ายมีคอนห้าตัวน่าจะตกตรงนี้แปลก
ไอ้ควายนี่ของจริง โอ้
Enemy is attacking objective Alpha.
เหี้ยเกมแม่งพัง เบลมาคิวเจมส์น่ะเบลมาคิวไก่น่ะ
เกม เกมเล่นเกมไม่ไหวอ่ะ
Objective Alpha lost.
เด้อ
โอ้ยโคตรกากอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟิล์ม
อ้าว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 
ว่า
มึงถามมึงถามหรือยัง
ไม่ มันไม่มีไม่มีแบบไอ้นี่ ส่งเป็น
Take clear of the blast!
ออเดอร์ ไอ้หนู
เออเออเออ
อะไรนะ
ไม่มีแบบสต็อกมีแบบ made to order อะเข้าใจปะ
แต่
ถ้าใช้ถึงสักพันหนึ่งแล้วค่อยทักมาทัก
น้อง
ทำกล่องเหรอทำกล่องไม่ได้เยอะเลยนะ
เอาว่า
ทำกล่องคิด rate เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้ว่าใช้ใช้แบบกี่บาทแล้วเนี่ย
เออก็ใช่ไง
สองสามบาท
ก็ใช่ไงเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยเหี้ยถ้าสองสามบาทก็ต้อง สักพันหนึ่งพันหนึ่งน่าจะทำเอง
เออมึงลองถามดีว่าเพราะว่ากูไปเจอไอ้ที่สำเพ็งอะมันขายสามจุดเจ็ด
Artillery barrage ready.
rate สามจุดเจ็ดถ้าเกิด
โคตรแพงอ่ะ
ถ้าเกิดถูก ถูกกว่าสามจุดเท่าไหร่นะฮันเรนสองจุดสี่ เพื่อดูกัน สามจุดสี่เหรอ
ไปเกมหลัง
สามจุดสองถ้าเกิดต่ำกว่าสามจุด สองได้เดี๋ยวกูซื้อมึง
Enemy has cleared objective Alpha.
เอ๊ะสามจุดเก้าไอ้ซื้อกับมึงเลย
เก็บเวลาสักพันใบพันใบก็กี่มัดวะ
โอ้โหมึงเก็บอะไรมึงเก็บ
ไม่เป็นมัด
เอานี่โอ้
Sector Alpha is occupied by enemy
เออ
มัดละสัก
forces.
แพ้ละ
ยี่สิบใบ ยี่สิบใบเท่าไหร่ห้าสิบบาท
โอ้มา โอ้ยเอาโห ชุบมาปุ๊บตายต่อไอ้เหี้ยทุเรศ
Strategic beacon ready to deploy.
ออกไปดีกว่า
ไอ้ฟิล์มมันมีทำแบบ
เจม
เฮ้ยรถมันไหลเข้าซ้าย
custom ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังใช่ไหม
แบบปริ้นปริ้นแปะเขาเรียกอะไรวะสกรีนอะมีปะ
แต่มันเป็น แบบอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ออฟเซ็ตอะมันต้องเคลือบนะแบบนั้นอะ
เออแล้วแล้วเขารับไหมรับใช่ไหม
มีแต่แบบมันต้องต้องสั่งเยอะเหมือนกันนะ
ต้องสั่งเยอะอีกนะสวย
ถ้ามันมึงไม่สั่งเยอะก็ได้แต่ว่ามึงก็ต้องเสียค่าแบบค่าแบบมันก็แพงนะ ค่าแบบมันก็ สามสี่พัน ไม่รู้ใส่พีถึงเปล่า
ระดับเสียแฮป
กล่องไอ้ฮันน่าจะไม่ใช่ไซส์ดีหรอกทำไมดี จะทำของแบรนด์เนม กล่องแบรนด์เนม
แบบแบบ
Be advised,
ออฟเซ็ตอะ
enemy troops are attacking objective Bravo.
โอ้โอ้โอ้
แต่อันนี้เอาเอาแค่บีก่อนแค่บีปกติเลยกล่องปกติอะ
ตัวตายอย่างเดียวเลยวะ
เรามาแพ็คกล่อง
กล่องปกติเหรอแค่สักพันไป
เออแพ็คกันว่าเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ได้ได้ต่ำกว่าสามสิบสองไหมถ้าต่ำกว่า
เอ มา เออ
โอเค
เอ้ย
ซื้อมันทันยังไงพี่
ซื้อไหมวะ
นี่แหละ
เหี้ยสามปีแบบมาซื้อ
พันหกเองไอ้ปี
สามปีนี่สตาร์ทไอ้นี่แล้วนะห้าพันนะ
เออพี่เล
สาม
ขยับนะ
หลังหลังคิว
อีกสามปีน่าจะเหลือห้าร้อย
เขาเป็นเทราคาขยับนะไอ้ปีนี้แบบซื้อราคานี้
เองเอง เกมจะเปลี่ยนสตาร์แล้วนะ
กูเล่นเกมฟรีก็ได้ เกมหน้าฟอนเนี่ย เหี้ยมึงเล่นเกมฟรีเลย
Attacking objective Bravo.
กูก็ต้องไปทำงานแล้วเหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
กินตะเบ๊ะอ้าวอ้าว ยกเป็นตะเบ๊ะเรียนนายอ่ะ
แค่นี้
นายมันสั่ง
อ่ะดีเนาะ
ปักมือต่อไปไม่มี
The enemy is attacking objective Bravo.
ไอโง่ นี่แบบ ของได้แบบตัว
เดี๋ยวมึงเจอกูวันที่แปด
เออ เข้ามาเลยครับเข้ามาให้ผมจับเล่นเลยทำผลงานเดี๋ยวเนี่ย
เข้าเวร
เดี๋ยวแชร์ค่าปรับให้
ไอ้ตัว
เออเข้ามาเป็นแบบไก่ของกูนะไก่ส่งคุณให้จับเมีย
ไอ้ตัว ตัวตลก
เหยียบพื้นเหยียบพื้นเข้าไปเหยียบเข้าไปเหยียบ
มาเล่นเกม
ได้ตังค์
เตอร์ฮันเตอร์เท่านั้น
The enemy has taken objective Bravo.
ได้ตังค์นะพี่อ๋อ เอ็น เอฟ พี นะบอกให้ เฮ้ยกูเพิ่งเกิดตายเลย
พี่เดี๋ยวรอเล่นเมเปิล
โอ้ยมันปักเกิดใหญ่ ดันไว้
Roger that.
ใจเย็น
Artillery barrage incoming.
ใจ
Sector Bravo is under enemy control.
มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะไอ้เหี้ย เราแพ้ว่ะ
มีไก่งานเจอไก่ไปยังอ่ะ
เจอไปแล้วฆ่าไก่ไปแล้ว
เฮ้ยเราแพ้ว่ะไอ้เหี้ย เกมนี้แค่สี่สิบว่ะเล่นแอตแทกอะเล่นแอสซอลอะ
เป็นด่านใหม่ไม่เคยเล่นเลย
ของ เล่น ไม่ชอบไม่มีคน ไอ้เหี้ยนี่วิ่งจูไอ้สัตว์ ไม่ไม่ดูละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยรถไหลเข้าไปอีกแล้ว
รถถังฝั่งคน
Cover your ears! Thunder's coming! Glad you helped me out.
แตก
High threat enemy marked.
แตก
Destroy them.
เอฟ
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie two.
เออกูพูดเยอะไม่ได้
Casualty here! By the bullet!
โอ้
Very thankful! Got something here! For another fight!
โอ้ย
Engaging! I'm reloading!
โอ้ใครแม่งยิงกูนักหนาวะเกมแม่งใหญ่เกิน
Objective Charlie two lost.
เว้ย เฮียแม่งยิงกูจากไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
It's our turn!
ยึดแล้วเนี่ยทีมแม่งไหวปะวะ
Attention. Objective Charlie two is now under enemy control.
กลางกลางไป อย่างน้อย
อุ้ยเอา
Enemy is attacking objective Charlie one. The enemy in objective Charlie two has been neutralized.
รถแม่งยังไม่พังสักที
โอ้แม่งเล่นกันเป็นปะวะ
Objective Charlie one lost. Be advised, our forces have secured objective Charlie two.
โอ้โห โอ้
จรวดนี่แม่งกากจัดอ่ะนะไม่ใช่คนปะเนี่ย
เห็นปะ
Enemy has taken objective Charlie two.
Let's make it Quick!
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive lines.
เอาทีออกไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
Objective Charlie two has been captured by the enemy.
เกมพี่ทำอะไรทักอย่างเถอะว่า ออกเลย หาอีกนะ ไม่ไหวแล้ว
Has taken objective Delta two. The enemy has taken objective Delta one. This is the final line of defense.
โอ้ดีสองไม่ เอามันลือสองคัน
Hold it at all costs. Fire support!
เรื่องว่าเนี่ย เอาไปสามเอาไปสามเอาไปสามตัวติดติด
ไอ้เหี้ยรถแม่งโคตรเยอะเลย
เออทีมเราแม่งไม่เห็นมีบ้างเลยวะไอ้เหี้ย โอ้ มากเลย
โอ้ยโอ้โหโดน finisher
Combatants in objective Delta one have been neutralized.
โอ้น่าอาฆาต
Keep moving.
มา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 
มีเหรอ เฮ้ยเอาไว้เอาไว้
ไปแล้วจะกันไปแล้วกันไปแล้ว
เออเออวะ
Enemy has taken objective Delta two. Keep alert.
โอ้ห่วย
There's nowhere to retreat. Do not let this sector fall.
ตอนลงลงแม่งแบบเก็บอะไร เนี่ย
Missile strike on coordinates, over!
Roger that. Artillery barrage incoming.
อยากซื้อมาทำไง
Objective Delta two has been captured by the enemy. Adjust tactics. High threat enemy marked. Neutralize the threat.
Need smoke cover. Coordinates set.
Smoke screen incoming.
เฮ้ยเอาดิซัดยับเลยเหรอ
The enemy in objective Delta two has been neutralized.
ไม่ ถึงไม่ถึงกูซื้อรถมาเกินเลย
Hurry up!
เกมอ่ะโอ้เกมไม่ทำอะไรเลยเว้ย
ฮะ
The enemy is severely depleted.
อ้าวกูโดนเลย
Continue to attack and secure this sector.
เฮียแม่ง
ร้อยแปดสิบเอ็ดนะเรามีสิทธิ์นะอย่างเงี้ยใช่ไหมเรายังมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมบอกที
คือ ไม่สุดไม่สุด
เร็ว
กูปรับเกิดไม่ได้
เกมตั้งใจหน่อยพี่มีสิทธิ์อยู่พี่
ชุบแทน
ทีหนึ่งแล้วทีหนึ่งแล้วทีหนึ่งแล้ว
Guided missiles launched.
ตราบใดที่เรายังไม่สิ้นลมหายใจเท่ากับเรายังมีโอกาสเว้ยที่เราจะชนะ ในสงครามครั้งนี้
There's nowhere to retreat.
ถ้าเราไม่อยู่สงคราม
Not let this sector fall.
ไม่นิ่งสงคราม ไม่อยากเรียนผมอะ ใจนะ
Strategic beacon deployed. Our forces have taken full control of objective Delta two.
โอ้กูโดนอีกแล้วไอ้เจ็ดแม่
Let's go for the next objective. Copy. Vehicle drop to target location. The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
แย่ทำดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
กัน
Enemy is on their last leg.
มันเอาอีกแล้วเหรอ
Victory is close.
โอ้รถถังฝั่งคนคน
เต็มที่แล้วน่าจะเจอกันอีกสิบดอก
ตาย ใจจัดเลยนะ แม่ง เป็นเรื่องจริงแม่ง
อะไรมีคนไม่สน
เป็นเรื่องจริงแม่งทะลุลงไปถึงใต้ดินแล้วมั้ง
Strategic beacon ready to deploy.
ตายไม่มีใครตาย
Final line of defense. Hold it at all costs.
หลานไอ้เหี้ย
Copy. Vehicle drop to target location.
โอ้ยโดนเฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่หมดมันยังไม่หมด
แม่งกูยืนตั้งนานแม่งไม่เป็นไรอ่ะ นี่คือนี่คือติดนี่คือมาอีกมั้ยน่ะ โอ้ยพี่เกมเมอร์เว้ย
ที่เออ
โอ้ เกมเมอร์เฉยเลย
มีหลายตัวมันมีหลายตัว
โอ้ไว
Beacon here, over.
Are taking objective Delta one.
ไว
Reinforce fire support.
ไว
Stay clear of the
โอ้ย จัดจัด
Artillery barrage ready.
แม่งเรื่องจริงโอ้ยต่อเนื่องนะลองดิลองดิ
ได้ overtime
Request artillery barrage on coordinates.
แล้วเราต้องทำไงให้เราชนะ
ควรไปยึด E หนึ่งถ้ายึด E หนึ่งได้น่าจะได้ดี
Artillery barrage incoming. We've held the line
อ้าวนี่ไงนี่ไงชนะนะ
Operation complete.
ได้ไงวะ
Well done.